สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาเล่น obby กันนะครับ เริ่มใหม่ <laughs> Next Tower 7 6 5 4 3 2 1 0 โอเค เดี๋ยวดูจะมาก่อนมาก่อนคนเยอะเกินอะ ต้องรอให้คนไปก่อน นี่แหละคือสูตร เวลาคนเยอะเกิน ป้าปอบปิบป้าปุบ ผ่านมาได้อย่างใสสะอาด เออปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ เอ้ยเมื่อกี้แหลกผ่านมาได้ไงวะ ถ้านี้แหลก ตรงนี้แหลกนี่คือเรียบร้อย เรียบร้อยจริง ๆ แหละ ใช่ทำการเปลี่ยนแมปเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม วิ่งอย่างนี้ยากแน่ๆ ง่ายเหมือนกัน เอ้ย เดี๋ยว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 ลืมลืมลืม ตรงนั้นมันเนียนกับสีชมพูมากอะโอเค วิ่งไปด้วยสังเกตไปด้วย เนี่ยตรงนี้เนียนกับสีชมพู ผ่านได้แล้ว no มันชอบใช้เวลาคูณห้าบางทีอะ โอ๊ยจะมีใครไอซ์อะไรมานักหนาเนี่ย สงสัยเป็นเรื่องช่องเก่า ที่ทำมาแล้ว ต้องกับมีผู้ติดตาม5 คนเองอย่างน้อย แพ้อะ ตอนนี้แข่งกันดุเดือดมาก ใครตกไปไม่รู้ด้วย ต้องวิ่งต่อเนื่องห้ามหยุด ไม่ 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 คือต้องวิ่งต่อเนื่องห้ามหยุดจริงๆ หยุดนี่คือจบเลยอะ แพ้แน่ๆ นั่นวิ่งไปถึงได้ไงวะ โปรปะเนี่ย คงไม่ได้โปรหรอกมั้ง เก่ง อันนั้นก็เก่งเกิน วิ่งแป๊บเดียวไปถึงตรงนั้นเก่งเกิน เฮ้ย ต้องรอให้คนตกหลายคน จากนั้นก็รอจังหวะในการไป เอ้ย แมปนี้ติดใจว่ะ สนุกดีเพลิน เฮ้ย ตรงนี้แหละ ต้องวิ่งแซงคนให้ได้ ปึ๊บ อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย ว้า อะ อย่างน้อยก็จะได้จุดเซฟ เอือ เอะ อึ๊บ เออ ไม่ถึง สงสัยต้องวิ่งกระโดดด้วยมั้ง สวย อันนี้กระโดดไม่ถึงเอง ต้อง อ๋อ รู้แล้ว ต้องทำไง เดี๋ยวคนจะไปถึงหมดอยู่แล้ว เออ ช่างมันเถอะ เอ้า สงสัย <laughs> มันคุมไม่ค่อยได้ เหงื่อเยอะ ไปวิ่งไล่มา โดดถึงแล้ว เออ เออ ช่างมันเถอะ ไหนๆก็จะมีคนใกล้ถึงแล้ว ฆ่าตัวตายดีกว่า เออ เออ ไปผิดทาง เออ อ่ะ เอาจริงแหละ ใกล้ความจริงแล้ว แต่คนอื่นถึงไปหมดแล้ว ในที่สุด ในที่สุดก็ถึงสักที เออ ลืมบอกไปเลยว่าผมแต่งตัวใหม่ด้วย เป็นไง เป็นไง ใช้ของฟรีที่ได้มา เนี่ย แว่นตาหล่อเท่ กระเป๋า โฆษณาต่อหน้าคน ให้อ่านเลย เขาบอกโฆษณาแมป จะเล่นแล้วได้ของฟรี เล่นแบบนี้เลย เลยได้ของฟรี ไม่เอา ไม่ฟังเลยทั้งนั้น ขอแค่ได้ดับพอ พื้นที่ใหญ่ใช้ได้เลย ไม่ นี่คือตายครั้งเดียวที่คือเรียบร้อยเลยอะ เจอแต่คนเก่งๆ ต้องตามให้ทัน ไปแล้วสองคน ไปได้ไงวะนั่น จุดเซฟฟึบ เออ อ้าว กระโดดไม่ถึงอะ หรือว่าต้องกระโดดตรงนั้นเลย อ๋อ เข้าใจแล้ว ไม่ เออ ตาย หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ไม่ขึ้นไปข้างบนอะ ไม่สน เฮ้ย ก็ถึงเส้นชัยอยู่แล้ว คนถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ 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 เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อน อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะเล่นแล้วครับ คลิปก็จะจบแล้วแหละ แป๊บเดียว ตานี้ถ้าแพ้จะต้องการฝึก เฮ้ยด่านนี้คุ้นๆเออว่ะ ด่านตอนที่ เล่นแบบนี้เมื่อกี้นี่ โอ้เสียงอย่างเงียบเลย ไม่รู้หรอกว่าเพลงไหนติดลิขสิทธิ์ โอเค ให้คนอื่นผ่านไปได้ง่ายจังวะ ฮะ ฮะ ต้องอย่างนี้ ตอนนี้อย่าแพ้น่ะ เกิดใหม่แล้ว ไม่นะ What the นี้ไม่ใช้ปึ๊บ ลังกาสองเหมือนตลกโหลิตะเด้ง ต้องการได้ที่สอง ไม่นะ เกือบถึงแล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อลงคลิปใหม่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เรียนออนไลน์นี่แหละ ก็ช่วงนี้โควิดนาน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ จะถึงแล้ว เย้ บ๊ายบาย เอาเอาเอา